ทุกท่านจะเอาไว้ด้านซ้ายของบทความหรือ แบบนี้นะครับ เคาะนิดนึง โทษที กลับไป นะครับหรือ ทุกท่านจะไม่ให้มีเลย เดี๋ยวนะครับ อยู่ไหนเอ่ย ไปไหนแล้วเนี่ย อันนี้เป็นแบบกระจกเงา แบบลอยตัวนะครับแบบกระจกเงา ผมขออนุญาตไว้ด้านซ้ายบทความแล้วกันเพื่อให้ ดูดีนะครับก็แบบนี้เลย เท่านี้นะฮะอันนี้วิธีการเขียนแล้วก็แทรกรูปภาพเดี๋ยวเราดูวิธีการแทรก นะครับวิดีโอกัน แล้วก็ แทรกนะครับวิดีโอ จากไฟล์ก็ได้นะครับ ชื่อ add นะครับก็ผมก็มีวิดีโอ PayPal ก็ไฟล์ที่สามารถ อัปโหลดได้นะครับก็จะมี AVI นะครับหรือ WMV หรืออะไรต่างๆพวกนี้ หรือทุกท่านไม่เอาในวิดีโอก็ได้ใน My Computer ก็ได้เดี๋ยวผมจะสอนอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็วิดีโอที่ทุกท่านจะอันนี้ผมเตรียมมาแล้วนะฮะ นี่ผมคร่าวๆนะครับ
แล้วแก รอมาได้เราคนดู แล้ว
แป๊บหนึ่งนะฮะ
คุณต้องแก
ก็ไฟล์
แล้วพี่น้อง คนพี่น้อง
ผมก็จะมีวิดีโอการสอนนะครับPayPal
แล้วมีลูกนั้นน่ะ โอ้แกแล้วเรามาขายแล้ว แล้วเราก็หา
ก็มีตัวนี้ที่มองเห็นนะครับก็ผมก็ Open
เรา ถ้าจะอีคือคน คือจะอีคือ ตอนสองที่ไหนสองคนที่นอกคือว่า สองคนที่นอกคือว่า
ก็
แล้วที่จะ
เสร็จแล้วนะครับก็แทรกเลย
แน่นอน
เขาบอกว่าให้ระบุให้หมดนะครับก็ ประเภท ของผมเอาไว้ เป็นแบบว่า ที่เราจะประกาศนะครับ ก็ บล็อกแล้วกัน การอนุญาตก็สาธารณะนะฉันยอมรับข้อกำหนดของ YouTube แล้ว โอเค ก็ตามนี้ อันนี้เราจะจากไฟล์นะครับ แล้วเราก็ไปฝากไฟล์ไว้ที่ YouTube แล้วก็แทรก อ๋อ อันนี้เป็นวิธีการเข้าไป YouTube อันนี้จะเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนภายหลังแล้วกัน ผมขออนุญาตยกเลิกไปก่อน ก็ แทรกวิดีโออีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ไปที่ YouTube ซึ่งผม มี channel ของผมอยู่แล้วนะครับ ทุกท่านที่มี Gmail สามารถเข้าไปสมัคร Channel ของตัวเองได้ก็คือเป็นโลกวิดีโอของคุณเองนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอของผมที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ผมก็ไปที่ Image นะครับ เพื่อที่จะ Copy ผมขออนุญาตติ๊กตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ย พอวิดีโอจบเนี่ย มันจะโชว์วิดีโอของคนอื่น ผมจะไม่ให้โชว์นะครับ ตัวอื่นก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ คือผมไม่ต้องการที่จะ มันจะบอกว่ามีกรอบหรือไม่มีกรอบอะไรพวกนี้นะฮะ สังเกตได้เดี๋ยว นะฮะ ตัวนี้ ไซส์เนี่ย ผมขอสัก4แล้วกัน นะครับ ก็ คลิกที่ตรงนี้ คลิกขวา นะครับ คัดลอก ก็มูฟมันลงมาก่อนครับ ก็มาวางนี่เลย ง่ายมาก ไม่มีอะไรมาก นะครับ เห็นไหมครับ วิดีโอก็เข้ามาเลย นะครับ วิดีโอก็เข้ามาเลย แต่ตรงนี้ ยังไม่สามารถเล่นได้นะครับ ทุกท่านต้องไปดูในบล็อกของทุกท่านเอง เราสามารถที่จะ ย่อหรือขยายวิดีโอได้ว่าเราจะเอาขนาดเท่าไหร่ นะครับ ในที่นี้ผมขอขยายให้ดู นะครับ เห็นไหมครับ ก็ขยาย ย่อได้นะ เนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหม ได้นะครับ ขยายได้ โอเค อันนี้เป็นการเขียนบทความง่ายๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็ ไม่มีอะไร คลิกที่ประกาศครับ เดี๋ยวนะ ผมขอขยายนิดนึง หลังจากที่ทุกท่านได้เขียนบทความเสร็จแล้วนะครับ ก็ คลิกที่ประกาศครับ พอคลิกที่ประกาศปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ เราใส่ ชื่อผู้ใช้ ใน blogger.com นะครับก็รหัสผ่านแล้วก็ ใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ตกลงครับ ก็รอสักครู่นะครับเพื่อ รอให้ เราไปประกาศ วิธีการติดตั้งวิดีโอนะครับผมแนะนำให้มี YouTube เป็นของตัวเองจะง่ายที่สุดแล้วก็เราสามารถสร้างวิดีโอได้แล้วก็ สามารถอัปโหลดวิดีโอที่เป็นเสียงของเราแล้วก็รูปภาพ เป็นของเรานะครับเพื่อแบรนด์ตัวเองครับ ทำไมเราถึงต้องแบรนด์ตัวเองเดี๋ยวผมจะสอนอีกทีหนึ่งว่า มันดีอย่างไร ครับวันนี้ผมจะ พอเราประกาศเสร็จรอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่ ประกาศเสร็จเนี่ย ปุ๊บเนี่ย โปรแกรมจะเปิดขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับเพื่อที่จะเข้าไปใน เว็บไซต์ของเรา หรือบล็อกของเรา เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับเพราะว่า ช้านิดนึง เห็นไหมครับก็จะเข้ามาในบล็อกของผมเลย นะครับ mlm สิทธิเดช blogspot.com นะครับ
ตอนแรกลูกก็ห่วงแม่เองนะว่า เขาเป็นผู้ดูแล อันนี้ลูกแม่แล้วเดี๋ยวลูกว่าอยู่ได้
เห็นไหมครับ บทความก็จะมาโชว์แบบนี้นะครับอันนี้เป็น แค่บรรทัดคร่าวๆนะครับ เราก็จะ มาดู ก็คลิกมอ